สวัสดีจ้าพี่น้องกะทิน้อยมาแล้วเด้อจ้ามื้อนี้กะทิน้อยจะพามาเฮ็ดเมนูแกงปลากดใส่ อันหน่อไม้ส้มกำลังสิว่าส้มหน่อไม้จ้าพี่น้องหน่อไม้ส้มหรือว่าหน่อไม้ดองเนาะค่ะนี่ปลากดเนาะค่ะเป็นปลาเนื้ออ่อนชนิดหนึ่งที่หาได้ตามแหล่งน้ำจืดจ้าพี่น้องถ้าพี่น้องบ่มีปลากดเป็นอีหยังมื้อนี้คือเป็นลิ้นพันกันเป็นอีหยังถ้าพี่น้องบ่มีปลากดเนาะค่ะสามารถใส่ปลาอย่างอื่นแทนได้เด้อจ้านี่พ่อก็จะมาคั่วปลาให้เนาะค่ะ อันพี่น้องอาจจะสงสัยเอ้าคือบ่เอาใส่เอาพุงปลากดมันจะบ่ค่อยมีไส้มีพุงมีขี้ปลาเด้อค่ะพี่น้องคือในท้องมันมีแต่ไข่อ่างลางเนาะค่ะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวก่อนเด้อค่ะพี่น้องตอนนี้ถ้าผู้ใดอยากได้แนวอยู่แนวกินแซ่บๆไปกินอย่าลืมติดต่อมาที่ร้านค้าพ่อน้อยซอยเดิมนะจ๊ะพี่น้องมีสินค้ามากมายหลายอย่างค่ะโทรที่ 065-490-4232 ได้เลยจ้า หลังจากที่เฮาคั่วปลาเสร็จเฮาก็จะเอาหน่อไม้ส้มหรือว่าหน่อไม้ดองของเฮามาล้างผ่านน้ำค่ะล้างผ่านน้ำเดียวพอค่ะล้างแบบนี้เลยจ้าแบบว่ากะทิน้อยน่ะมักแบบส้มๆเนาะค่ะ จากนั้นเฮาก็จะมาตำบักพริกจ้าบักพริกใส่แกงหน่อไม้ส้มก็จะใส่เป็นบักพริกกะเหรี่ยงพริกบ้านๆเฮาแบบนี้เนาะจ้าตำพอบุบๆก็พอจ้าพี่น้องเดี๋ยวมันจะเผ็ดมากเกินไปเนาะค่ะเฮาก็เอาตะไคร้ที่เฮาตัดเป็นท่อนไว้เนี่ยมาตำใส่นำกันอีกจักหน่อยนึงเนาะจ้ามันจะได้หอมๆแต่ว่าเวลาพวกแกงหน่อไม้หรือว่าอิหยังที่มันต้องซดน้ำคักๆกะทิน้อยจะบ่ค่อยซอยตะไคร้แล้วตำมุนๆเนาะจ้านี่มันเป็นแบบว่าหยาปากเนาะ เฮาก็ค้างหม้อแล้วก็ใส่เครื่องสมุนไพรเครื่องแกงลงไปพอน้ำเดือดก็ใส่ปลาลงไปเลยจ้าพี่น้องถ้าพ่อคั่วปลาให้นี้พ่อจะตัดแบบนี้แต่ว่าท่อนมันจะบ่ขาดเด้อจ้า <laughs> บ่รู้คือกันว่าพ่อมีเคล็ดอิหยังส่วนมากพ่อจะมักเฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะปรุงรสด้วยเกลือผงชูรสน้ำก็น้ำปลาแดกนัวๆจ้าแกงหน่อไม้ส้มก็ต้องบอกอีกครั้งนึงว่ากะทิน้อยน่ะใส่ปลาแดกค่ะ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาแดกตลอดเพราะว่ารู้สึกว่ามันแซ่บมันนัวเนาะจ้าแต่ว่าบางคนก็จะบ่ใส่เพราะว่าเพิ่นก็จะเอาแบบกินหน่อไม้ส้มก็พอแล้วจั่งซี้แหมจ้ะ ระหว่างนี้เราก็ตักฟองตักอิหยังมันออกเนาะจ้ะเอาความคาวปลาออกจักหน่อยนึง พอปลาเริ่มสุกแล้วเราก็เอาหน่อไม้ส้มลงไปจ้า แต่ว่าก็คือปลาบ่แม่นแบบว่าสุกเต็มที่แล้วเด้จ้าสุกประมาณแบบ 60-70% จั่งซี้จ้าแล้วก็เอาหน่อไม้ส้มลงไปเพราะว่าหน่อไม้ส้มมันก็ต้องใช้เวลาในการสุกถ้าเราเอาปลาสุกเกินไปเดี๋ยวมันจะเปื่อยเนาะจ้าเนาะ เพราะว่ามันเป็นปลาเนื้ออ่อน จากนั้นเราก็รอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันสุก เราก็ใส่แบบว่า <laughs> วิญญาณผักอีตู่ลงไปค่ะ ผักอีตู่ช่วงนี้มันแบบเริ่มเฒ่าแล้วแหมจ้า มันก็สิได้ทั้งดอกทั้งอิหยังมาเนาะจ้าเนาะ แล้วก็ใส่บักพริกลูกโดดลงไปจักหน่อยหนึ่ง พี่น้องข้อควรระวังในการแกงหน่อไม้ส้มก็คือเราอย่าเพิ่งปรุงให้มันรสแบบว่าจัดเกินไปเนาะค่ะ อย่างเช่นแบบว่าออกเค็มออกนัวเกินไป เพราะว่าหน่อไม้ส้มมันจะมีทั้งความเปรี้ยวแล้วก็ความเค็มในหั้นเนาะจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวเช้าได้นี่จ้า อากาศขมุกขมัว มาซดน้ำร้อนๆให้มันส่วงนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ซดน้ำโก้กๆ ส่วงคอว้าบๆเลยจ้า มาแซ่บๆนำกันค่ะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กระถินน้อยเด้อค่ะ บ๊ายบาย